ออกดอกเหมือนดอกผักบุ้งเลยค่ะนี่ค่ะ ดอกสวยประเภทเดียวกับดอกผักบุ้งเลยค่ะ ดูสวยงามเนาะจ๊ะเนาะเพื่อนๆว่าสวยงามไหมคะ คลิปนี้เย็นเนี่ยบ๊ายบายขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันสวัสดีจ้า ออกดอกเหมือนดอกผักบุ้งเลยค่ะนี่ค่ะ ดอกสวยประเภทเดียวกับดอกผักบุ้งเลยค่ะ ดูสวยงามเนาะจ๊ะเนาะเพื่อนๆว่าสวยงามไหมคะ คลิปนี้เย็นค่ะ ทุกขั้นเลยทุกขั้นทุกทุกข้อค่ะเนี่ยเนี่ยนะ ดอกเห็นไหมคะเนี่ยดอกเบาเลยค่ะ แต่ไม่รู้ทานได้ไหมคะยายหนึ่งก็ไม่รู้เนาะถ้าทานได้นี่น่าจะว่าอร่อย น่าว่าจะอร่อยดูค่ะดอก ช่อดอกดอกทุกช่อเลย คลิปก็ไม่มีสาระอะไรหรอกค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเอาความสวยงามของวัชพืช มาให้เพื่อนๆชมค่ะ เป็นวัชพืชเนาะค่ะเนาะนี่แต่ว่ากินไม่ได้มันเป็นวัชพืชยายหนึ่งก็เลยไม่กล้าค่ะเอาแต่ความสวยงามมาให้เพื่อนๆชมเนาะค่ะเนาะเอาความสวยงามมาให้เพื่อนๆชมคลิปทำเป็นวิวให้เราสวยงามระยะย้อยลงมาจากข้างบนเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นยอดยาวแบบนี้ยอดอวบนะคะ ยอดอวบน่ากินเนาะ สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ยายหนึ่งเนาะ เดินข้างๆบ้านค่ะ ดูโลดรั้วขอบชิดค่ะ ทุกขั้นเลยทุกขั้นทุกทุกข้อค่ะเนี่ยเนี่ยนะ ดอกเห็นไหมคะเนี่ยดอกบานแต่ว่ากินไม่ได้มันเป็นวัชพืชยายหนึ่งก็เลยไม่กล้าค่ะเอาแต่ความสวยงามมาให้เพื่อนๆชมเนาะค่ะเนาะเอาความสวยงามมาให้เพื่อนๆชมคลิปบ๊ายบายขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันสวัสดีจ้าก็เป็นเครือหรือว่าเป็นย่านหรือว่าเป็นเชือกลอยเห็นไหมคะมันใบเกลียวกลมรูปหัวใจค่ะ รูปหัวใจดอกสีขาว ตรงกลางก็จะเป็นเกสรสีเหลืองๆอะไรแบบนี้แหละค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะเนี่ยเนี่ยดอกสวยมากๆเลยค่ะ ดอกสวยมากๆ ถ้าดูใกล้ๆนี่ยิ่งสวยกว่านี้ละทุกข้อจะเป็นดอกหมดเลยค่ะ ทุกข้อของเขาจะเป็นดอกหมดเลยบานก็สวยค่ะ เพื่อนๆดอกบานก็สวยมากๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นวิวทิวทัศน์สวยงามแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆยายหนึ่งเอาความสวยงามมาให้ดูนะคะเนาะเพื่อนๆชมค่ะเผื่อเผื่อว่ามีเพื่อนหลงเข้ามามาชมคลิปให้ยายหนึ่งเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะบานก็สวยค่ะ เพื่อนๆดอกบานก็สวยมากๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นวิวทิวทัศน์สวยงามแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆยายหนึ่งเอาความสวยงามมาให้ดูนะคะเนาะยอดสวยสวยค่ะ ถ้ากินได้เนาะถ้ากินได้แต่ยายหนึ่งไม่รู้จักก็เลยไม่กล้ากินค่ะ แล้วเขาจะออกดอกเหมือนดอกผักบุ้งอะค่ะ เพื่อนๆจะเพื่อนๆชมค่ะเผื่อเผื่อว่ามีเพื่อนหลงเข้ามามาชมคลิปให้ยายหนึ่งเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันสวัสดีจ้าผักวัชพืชชนิดนี้เขาก็เป็นเครือ สวยงามค่ะดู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 นี่ค่ะยายหนึ่งจะถ่ายให้ดูในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ทำเป็นวิวให้เราสวยงามระยะย้อยลงมาจากข้างบนเลยค่ะนี่ค่ะก็จะเป็นยอดยาวแบบนี้ยอดอวบนะคะยอดอวบน่ากินเนาะ คลิปก็ไม่มีสาระอะไรหรอกค่ะเพื่อนๆแต่ว่าเอาความสวยงามของวัชพืช มาให้เพื่อนๆชมค่ะเป็นวัชพืชเนาะค่ะเนาะนี่ออกดอกเหมือนดอกผักบุ้งเลยค่ะนี่ค่ะดอกสวยประเภทเดียวกับดอกผักบุ้งเลยค่ะดูสวยงามเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆว่าสวยงามไหมคะ คลิปนี้ยายหนึ่งแต่ว่ากินไม่ได้มันเป็นวัชพืชยายหนึ่งก็เลยไม่กล้าค่ะเอาแต่ความสวยงามมาให้เพื่อนๆชมเนาะค่ะเนาะเอาความสวยงามมาให้เพื่อนๆชมคลิปค่ะทุกขั้นเลยทุกขั้นทุกทุกข้อค่ะเนี่ยเนี่ยนะ ดอกเห็นไหมคะเนี่ยดอกบานคลิปก็ไม่มีสาระอะไรหรอกค่ะเพื่อนๆแต่ว่าเอาความสวยงามของวัชพืช มาให้เพื่อนๆชมค่ะเป็นวัชพืชเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะที่เข้ามาชมคลิปให้ยายหนึ่งเป็นกำลังใจให้ยายหนึ่งจ้ะ ค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้ะสวัสดีจ้ะใบเกลียวกลมรูปหัวใจค่ะ รูปหัวใจดอกสีขาวตรงกลางก็จะเป็นเกสรสีเหลืองๆอะไรแบบนี้แหละค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะที่เข้ามาชมคลิปให้ยายหนึ่งเป็นกำลังใจให้ยายหนึ่งจ้ะ ค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้ะสวัสดีจ้ะ ยอดสวยสวยค่ะเพื่อนๆค่ะยอดสวยสวยขึ้นตามต้นไม้ที่เราปลูกนี่ค่ะ ปลูกที่หน้าบ้านนี่ค่ะเขาก็จะมาเป็นทุกข้อแบบนี้ค่ะ ยอดสวยสวยค่ะเพื่อนๆค่ะยอดสวยสวยขึ้นตามต้นไม้ที่เราปลูกนี่ค่ะ ปลูกที่หน้าบ้านนี่ค่ะเขาก็จะมาเป็นทุกข้อแบบนี้เอาความสวยงามมาฝากเนาะค่ะเนาะวัชพืชที่มันขึ้นต้นไม้ข้างบ้านค่ะแต่เขาก็จะเป็นดอกทุกข้อเลยนะคะเห็นไหมคะดอกเขาจะเป็นทุกข้อมันก็เป็นเครือหรือว่าเป็นย่านหรือว่าเป็นเชือกร้อยเห็นไหมคะมัน ทำเป็นวิวให้เราสวยงามระยะย้อยลงมาจากข้างบนเลยค่ะนี่ค่ะก็จะเป็นยอดยาวแบบนี้ยอดอวบนะคะยอดอวบน่ากินเนาะค่ะทุกขั้นเลยทุกขั้นทุกทุกข้อค่ะเนี่ยเนี่ยนะ ดอกเห็นไหมคะเนี่ยดอกไม่มีประโยชน์หรอกค่ะแต่คลิปสวยงามเนาะค่ะเนาะคลิปสวยงามเป็นวิวทิวทัศน์มาบ๊ายบายขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้กันและกันสวัสดีจ้าเนี่ยเนี่ยนะดอกสวยมากๆเลยค่ะดอกสวยมากๆถ้าดูใกล้ๆนี่ยิ่งสวยกว่านี้ละทุกข้อจะเป็นดอกหมดเลยค่ะทุกข้อของเขาจะเป็นดอกหมดเลยใบเกลียวกลมรูปหัวใจค่ะ รูปหัวใจดอกสีขาวตรงกลางก็จะเป็นเกสรสีเหลืองๆอะไรแบบนี้แหละค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ทำเป็นวิวให้เราสวยงามระยะย้อยลงมาจากข้างบนเลยค่ะนี่ค่ะก็จะเป็นยอดยาวแบบนี้ยอดอวบนะคะยอดอวบน่ากินเนาะออกดอกเหมือนดอกผักบุ้งเลยค่ะนี่ค่ะดอกสวยประเภทเดียวกับดอกผักบุ้งเลยค่ะดูสวยงามเนาะจ๊ะเนาะเพื่อนๆว่าสวยงามไหมคะ คลิปนี้ยายหนึ่งน่ารักมากเลยเป็นวัชพืชค่ะเขาเป็นวัชพืชที่ขึ้นตามต้นไม้ที่เราปลูกนะคะต้นไม้นี้เราปลูกหน้าบ้านค่ะแต่ว่าว่าที่เข้ามาชมคลิปให้ยายหนึ่งเป็นกำลังใจให้ยายหนึ่งจ้ะ ค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้ะสวัสดีจ้ะ ยอดสวยสวยค่ะเพื่อนๆค่ะยอดสวยสวยขึ้นตามต้นไม้ที่เราปลูกนี่ค่ะ ปลูกที่หน้าบ้านนี่ค่ะเขาก็จะมาเป็นทุกข้อแบบนี้ใบเกลียวกลมรูปหัวใจค่ะ รูปหัวใจดอกสีขาวตรงกลางก็จะเป็นเกสรสีเหลืองๆอะไรแบบนี้แหละค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะก็สวยค่ะเพื่อนๆดอกบานก็สวยมากๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นวิวทิวทัศน์สวยงามแบบนี้ค่ะเพื่อนๆยายหนึ่งเอาความสวยงามมาให้ดูนะคะเนาะมันก็เป็นเครือหรือว่าเป็นย่านหรือว่าเป็นเชือกลอยเห็นไหมคะมัน ทำเป็นวิวให้เราสวยงามระยะย้อยลงมาจากข้างบนเลยค่ะนี่ค่ะก็จะเป็นยอดยาวแบบนี้ยอดอวบนะคะยอดอวบน่ากินเนาะไม่มีประโยชน์หรอกค่ะแต่คลิปสวยงามเนาะค่ะเนาะคลิปสวยงามเป็นวิวทิวทัศน์มาให้ สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ยายหนึ่งเนาะ เดินข้างๆบ้านค่ะดูรถรั้วขอบชิดเลยค่ะ แต่ไม่รู้ทานได้ไหมคะยายหนึ่งก็ไม่รู้เนาะถ้าทานได้นี่น่าจะว่าอร่อยน่าว่าจะอร่อยดูค่ะดอก ช่อดอกดอกทุกช่อเลย สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ยายหนึ่งเนาะ เดินข้างๆบ้านค่ะดูรถรั้วขอบชิด วัชพืชชนิดนี้เขาก็เป็นเครือ สวยงามค่ะดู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 นี่ค่ะยายหนึ่งจะถ่ายให้ดูในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะวัชพืชชนิดนี้เขาก็เป็นเครือ สวยงามค่ะดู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 นี่ค่ะยายหนึ่งจะถ่ายให้ดูในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะมันก็เป็นเครือหรือว่าเป็นย่านหรือว่าเป็นเชือกลอยเห็นไหมคะมัน ทำเป็นวิวให้เราสวยงามระยะย้อยลงมาจากข้างบนเลยค่ะนี่ค่ะก็จะเป็นยอดยาวแบบนี้ยอดอวบนะคะยอดอวบน่ากินเนาะยังเอาความสวยงามมาฝากเนาะค่ะเนาะวัชพืชที่มันขึ้นต้นไม้ข้างบ้านค่ะแต่เขาก็จะเป็นดอกทุกข้อเลยนะคะเห็นไหมคะดอกเขาจะเป็นทุกข้อก็มาเจอต้นต้นดอกไม้หรือว่ามันเกิดขึ้นเองธรรมชาติค่ะ แต่เขาก็เป็นดอกสวยงามนะจ๊ะเพื่อนๆดอกน่ารักค่ะดอกก็มาเจอต้นต้นดอกไม้หรือว่ามันเกิดขึ้นเองธรรมชาติค่ะ แต่เขาก็เป็นดอกสวยงามนะจ๊ะเพื่อนๆดอกน่ารักค่ะดอกบ๊ายบายขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้กันและกันสวัสดีจ้าก็เป็นเครือหรือว่าเป็นย่านหรือว่าเป็นเชือกลอยเห็นไหมคะมันใบเกลียวกลมรูปหัวใจค่ะ รูปหัวใจดอกสีขาว ตรงกลางก็จะเป็นเกสรสีเหลืองๆอะไรแบบนี้แหละค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่ากินไม่ได้มันเป็นวัชพืชยายหนึ่งก็เลยไม่กล้าค่ะเอาแต่ความสวยงามมาให้เพื่อนๆชมเนาะค่ะเนาะเอาความสวยงามมาให้เพื่อนๆชมคลิป แต่ว่ากินไม่ได้มันเป็นวัชพืชยายหนึ่งก็เลยไม่กล้าค่ะเอาแต่ความสวยงามมาให้เพื่อนๆชมเนาะค่ะเนาะเอาความสวยงามมาให้เพื่อนๆชมคลิป แต่ว่ากินไม่ได้มันเป็นวัชพืชยายหนึ่งก็เลยไม่กล้าค่ะเอาแต่ความสวยงามมาให้เพื่อนๆชมเนาะค่ะเนาะเอาความสวยงามมาให้เพื่อนๆชมคลิปที่เข้ามาชมคลิปให้ยายหนึ่งเป็นกำลังใจให้ยายหนึ่งจ้ะ ค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะสวัสดีจ้ะน่ารักมากเลย เป็นวัชพืชค่ะ เขาเป็นวัชพืชที่ขึ้นตามต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ ต้นไม้นี้เราปลูกหน้าบ้านค่ะ แต่ว่า